ชอบมากนะครับที่ทางบริษัทเนี่ยมาได้จัดในเรื่องของกอล์ฟอุดมศึกษาครั้งนี้ขึ้น และทำให้กีฬากอล์ฟเนี่ย เป็นที่รักของของคนในสถาบันอุดมศึกษา และเกิดความต่อเนื่องการพัฒนามันก็เกิดทำให้เด็กเนี่ยมีความกระตือรือร้นที่อยากจะเล่น มุ่งมั่นที่จะซ้อม เพื่อที่จะมาเล่นกอล์ฟในรายการต่างๆ ที่มีแข่งขันในกีฬามหาวิทยาลัย มันทำให้เกิดความต่อเนื่องกับเด็ก เพราะเด็กบางคนเนี่ย ไป turn pro ก็ไม่สามารถเล่นกีฬามหาวิทยาลัยได้ บางคนก็อยากจะแข่งให้กับมหาลัยต้นสังกัดที่ตัวเองศึกษาอยู่ มันก็ทำให้เกิดความท้าทาย เข้ามาถูกทางแล้วที่เรามาจัดกอล์ฟอุดมศึกษา ซึ่งอาจจะเป็นโครงการนำร่องนะครับ ผมว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี และอนาคตจะต้องมีทีมเข้าร่วมมากขึ้น และประสบความสำเร็จแน่นอน